หลังจากที่พระเอกสามารถจัดการกับทั้งสองคนได้แล้ว พวกเขาก็รู้สึกดีใจกันเป็นอย่างมาก ในขณะนั้นเองร่างของตะลุงก็ได้ค่อยๆสลายหายไป ส่วนแม่นางซุยที่ยังไม่ตายนั้นนางก็ได้พยายามลุกขึ้นมา แล้วได้ใช้พลังโจมตีไปที่พวกพระเอก แม่นางไปที่ได้เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบเข้าไปรับการโจมตีเอาไว้ ซึ่งทำให้นางนั้นได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันนั้นแม่นางซุยที่ได้ใช้พลังจนหมดร่างของนางก็ได้ค่อยๆหายไป พร้อมกับพูดว่าข้านั้นได้ใช้คำสาปโมซงในการโจมตีในครั้งนี้ อีกไม่นานนางจะต้องตายอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้ถามกับแม่นางไปว่าเจ้าเป็นอะไรไหมนางก็ได้บอกกับพระเอกว่าเฟิงหมิงข้าหนาวซะเหลือเกิน หนาวจนจะทนไม่ไหวแล้ว พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้ระเบิดพลังออกมา เพื่อที่จะช่วยเหลือนางอย่างสุดความสามารถ แต่ว่าพลังคำสาปนั้นมันรุนแรงมากจนเกินไป จนเกือบจะทำให้ทั้งสองนั้นเริ่มแข็งตาย จากความหนาวเหน็บแต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีอัคระปรากฏอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งอัคระเหล่านี้ได้ปล่อยพลังไปที่พวกพระเอก จนทำให้คำสาปของแม่นางไปนั้นได้หายไป พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วได้โอบกอดนางอย่างแน่นด้วยความเป็นห่วง ในระหว่างนั้นแม่นางไปก็ได้ถามกับพระเอกว่า เมื่อกี้นี้มันคือแสงอะไรอย่างนั้นเหรอ พระเอกก็ได้พยุงนางขึ้นแล้วบอกไปว่าข้าคิดว่าแสงน่าจะออกมาจากอัคระที่อยู่ตรงนั้น ซึ่งมันน่าจะมีปฏิกิริยากับพลังฉีของพวกเรานะ แม่นางไปที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้เดินเข้ามาดูแล้วได้พูดว่า นี่มันอัคระชวนจี้นี่นา พอพูดจบนางก็ได้ทำท่าทีลุกล้น จนทำให้พระเอกต้องเดินมาถามกับนางว่าเจ้าเป็นอะไรไปไม่สบายอย่างนั้นเหรอ แม่นางไปที่ดีอย่างนั้นก็ได้หันมาบอกกับพระเอกว่าข้าเคยได้ยินมาว่าอัคระชวนจี้นี้เป็นวิชาที่ใช้สำหรับรักษาพิษและคำสาปที่มีทั้งหมดบนโลกได้ พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วบอกกับนางไปว่างั้นก็ดีนะสิเจ้าก็ลองฝึกวิชานี้ดูเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะคอยอยู่ปกป้องเจ้าเอง แม่นางไปที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าข้าไม่สามารถฝึกฝนวิชานี้ได้เพียงคนเดียว นั่นก็เพราะว่าเมื่อพระเอกได้รู้ว่าแม่นางไปนั้นไม่ค่อยอยากจะพูดเขาก็ได้มองไปที่อัคระชวนจี้นี้ก็ได้รู้ว่าการฝึกฝนทักษะนี้จำเป็นจะต้องใช้พลังหยินและหยางรวมเข้าด้วยกัน เมื่อพระเอกได้พูดจบแม่นางไปก็ได้เข้ามากอดพระเอกอย่างรวดเร็ว แล้วทั้งสองก็ได้เริ่มทำการฝึกฝน ซึ่งก็ได้มีพลังจำนวนมากพวยพุ่งออกมา แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองไข่ที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นก็ได้มีปฏิกิริยาขึ้นมา ซึ่งมันได้ดูดพลังของพวกพระเอกที่พวยพุ่งออกมานั้นเข้าไป แต่ว่าพวกพระเอกก็กำลังนั่งฝึกฝนอยู่อย่างใจจดใจจ่อจนทำให้แม่นางไปนั้นสามารถบรรลุระดับการสร้างรากฐานขั้นกลางได้ ส่วนพระเอกนั้นก็สามารถฝึกฝนจนบรรลุพลังฉีระดับที่ เจ็ดสิบ ได้ แต่ในระหว่างนั้นคลื่นพลังที่พระเอกได้ปล่อยออกมานั้น มันก็ได้พุ่งไปโดนไข่อย่างรุนแรง จนทำให้ไข่ใบนี้สั่นอย่างรุนแรงแล้วได้ปล่อยคลื่นพลังออกมา จากนั้นแม่นางไปที่ได้ฝึกฝนสำเร็จนางก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าคำสาปในร่างกายของข้าจะถูกชำระล้างออกจนหมดแล้วนะ พระเอกที่ได้ฝึกฝนสำเร็จก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าการฝึกวิชานี้มันจะช่วยให้พวกเรานั้นแก่ชราช้าลง แถมยังหน้าตาและผิวพรรณนั้นดูดีขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะว่าข้าดูจากสีหน้าของเจ้าแล้วดูสะสวยยิ่งนัก แม่นางไปที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเจ้าไม่ต้องมาพูดจากระล่อนกับข้าอย่างนี้เลย แต่ว่าพวกเราควรจะหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า เมื่อพูดจบแม่นางไปก็ได้พยายามที่จะยืนขึ้น แต่ว่านางนั้นก็ได้เกิดอาการขาอ่อนขึ้นมา จนได้ล้มลงไปทับพระเอก จนทำให้นางนั้นเกิดอาการหน้าแดงเลยทีเดียว แต่ในระหว่างนั้นเองไข่ก็ได้ร่วงลงมาเสียงอย่างดัง จนทำให้ทั้งสองนั้นรู้สึกตกใจ จึงได้ลุกขึ้นมาดูแล้วพระเอกก็ได้ใช้พลังดูดไข่เข้ามาก็ได้รู้ว่านี่คือไข่ของสัตว์อสูรแม่นางไปที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้เดินเข้ามาบอกกับพระเอกว่าดูเหมือนว่าไข่ใบนี้มันจะดูดพลังวิญญาณของพวกเราไปนะแต่ในระหว่างนั้นไข่ก็ได้สั่นอย่างรุนแรงจนทำให้พระเอกนั้นได้ปล่อยไข่ลอยออกไปทันใดนั้นเองก็ได้มีจิตวิญญาณสัตว์อสูรทั้งห้าธาตุปรากฏตัวออกมาจากไข่ใบนี้แม่นางไปที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเจ้าดูสินั่นมันจิตวิญญาณของสัตว์อสูรโบราณนี่นะพอพูดจบจิตวิญญาณของสัตว์อสูรโบราณก็ได้หลอมรวมเข้าด้วยกันจนได้กลายเป็นหนึ่งเดียวพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของสัตว์อสูรโบราณตัวนี้มันต้องการพลังเพื่อที่จะได้ฟักออกมาพอพูดจบพระเอกก็ได้ปล่อยพลังจากน้ำเต้าไปใส่สัตว์อสูรโบราณตัวนี้เพื่อที่จะให้จิตวิญญาณของเจ้าสัตว์อสูรตัวนี้แข็งแรงขึ้นแล้วง่ายต่อการฟักออกมาแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้รวบรวมพลังอีกครั้งเพื่อที่จะได้ส่งจิตวิญญาณของสัตว์อสูรตัวนี้เข้าไปในไข่หลังจากนั้นก็ได้มีพลังจิตวิญญาณแห่งธาตุทั้งห้าระเบิดออกมาจากไข่ใบนี้ซึ่งก็ได้พุ่งออกไปบนฟ้าอย่างรุนแรงจนทำให้พระเอกนั้นต้องเรียกเกาะมาป้องกันเอาไว้แล้วพูดว่าดูเหมือนว่าไข่ของสัตว์อสูรโบราณตัวนี้เพียงแค่ต้องการที่จะฟักออกมาก็ทำให้ท้องฟ้าและพื้นดินสั่นไหวได้แต่ถ้าไข่ใบนี้ได้ฟักออกมาจริงๆแล้วล่ะก็โลกของพวกเราจะต้องโกลาหลอย่างแน่นอนจากนั้นก็ได้มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองปรากฏออกมาแม่นางไปที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าไข่สัตว์อสูรระดับแปดเท่านั้นที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าในการฟักออกมาพอพูดจบก็ได้มีฟ้าผ่าลงมาใส่ไข่ใบนี้อย่างรุนแรงจนทำให้พระเอกต้องรีบป้องกันให้กับแม่นางไปอย่างรวดเร็วแล้วดูเหมือนว่าไข่ก็ได้มีปฏิกิริยาที่กำลังเริ่มที่จะฟักตัวแต่ต้องใช้เวลาเป็นจำนวนมากแล้วทำให้พระเอกนั้นต้องรีบเก็บไข่ใบนี้เอาไว้ในมิติเก็บของของเขาจากนั้นแม่นางไปก็ได้บอกกับพระเอกว่าเจ้านี่ช่างเป็นคนที่โชคดีซะจริงๆที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์และความสามารถแถมยังได้ครอบครองสัตว์อสูรโบราณไปอีกต่างหากเพราะอย่างนั้นข้าจึงรู้สึกดีใจกับเจ้ายิ่งนักพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับแม่นางไปว่าข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นทำไมอย่างนั้นปู่ของเจ้าจะดูถูกหลานเขยอย่างข้าอย่างแน่นอนแม่นางไปที่ดีอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากแล้วได้บอกกับพระเอกไปว่าเจ้าไม่ต้องพูดจาปากหวานไปเลยเพราะว่ามีเวลาตั้งมากมายเจ้าอาจจะพบเจอสาวๆสวยๆกว่าข้าก็ได้จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ป่าแห่งหนึ่งซึ่งศิษย์พี่ของพระเอกก็ได้จัดการกับผู้คนมากมายเพื่อต้องการเศษชิ้นส่วนของแผนที่สมบัติโบราณเพื่อมอบมันให้กับผู้นำนิกายปีศาจของเขาที่มีชื่อว่าหลิวหยุนจากนั้นศิษย์พี่ของพระเอกก็ได้เข้ามาถามกับเขาว่าในเมื่อท่านได้เศษชิ้นส่วนแผนที่ไปหาสมบัติโบราณแล้วจากนี้พวกเราควรจะทำยังไงต่อกันดีผู้นำนิกายปีศาจที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่แค่ชิ้นส่วนแผนที่อันเดียวเท่านั้นที่จะนำพาพวกเราไปยังห้องลับที่มีสมบัติมากมายซึ่งน่าจะเป็นพวกอาวุธจิตวิญญาณที่มีระดับสูงสุดหรือหายากอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องรีบตามหาพวกเศษชิ้นส่วนของแผนที่นี้ให้ครบให้ได้เพื่อสมบัติทั้งหมดจะได้กลายเป็นของพวกเราเมื่อศิษย์พี่เป็นคนได้รับมอบหมายให้เป็นคนดูแล เศษชิ้นส่วนแผนที่ของพวกนี้เอาไว้ จากนั้นเขาก็ได้รู้สึกว่ามีคนกำลังมาเลยได้พูดขึ้นมาว่าข้าไม่คิดเลยว่าผู้อาวุโสเฟิงจะหนีกลับมาอย่างนี้ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆเลย เมื่อพูดจบก็ได้มีตะลุงปรากฏตัวออกมา แล้วได้ชี้นิ้วด่าศิษย์พี่ของพระเอกไปว่าเจ้าอย่าเพิ่งมากวนข้าตอนนี้ข้ากำลังโมโหอยู่ เมื่อพูดจบเขาก็ได้รายงานให้กับผู้นำนิกายปีศาจฟัง ว่าเขาและพวกนั้นถูกพระเอกจัดการอย่างง่าย ๆ เลย จึงได้รีบหนีกลับมาเพื่อรายงานให้ทราบ เมื่อผู้นำนิกายได้ยินอย่างนั้นก็ได้โมโหจึงจัดให้ตะลุงไปชุดใหญ่ จนทำให้เขานั้นต้องลงไปนอนกองกับพื้นอย่างง่ายดายแล้วผู้นำนิกายก็ได้บอกกับเขาว่าเจ้านี่มันไร้ประโยชน์ซะจริงๆ ถ้าข้าไม่เห็นว่าเจ้าเป็นผู้สืบทอดของผู้อาวุโสในตระกูลแล้วล่ะก็ข้าก็คงฆ่าเจ้าไปแล้วละตะลุงที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับผู้นำนิกายไปว่าข้าต้องขออภัยถ้าไม่ใช่เพราะว่าเฟิงหมิงแล้วล่ะก็ข้าจะต้องรวบรวมแผนที่ทั้งหมดมาให้ท่านอย่างแน่นอน เมื่อศิษย์พี่ของพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าผู้อาวุโสยังพูดจาไร้สาระไปหน่อยเลย ท่านไม่มีทางเอาชนะเฟิงหมิงได้หรอกเพราะอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องเอาคนอื่นมาอ้างเลย เมื่อผู้นำนิกายที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าคนที่ชื่อเฟิงหมิงมาขัดขวางเจ้าอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นพวกเราไม่ควรปล่อยมันเอาไว้แล้วละเดี๋ยวมันจะมาขัดขวางแผนการของนิกายปีศาจของพวกเราอย่างแน่นอนศิษย์พี่ของพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับผู้นำนิกายไปว่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะขอเป็นคนจัดการกับเฟิงหมิงเอง ในขณะเดียวกันนั่นเองแม่นางซุยก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งนี่ก็เป็นร่างคนสุดท้ายของนางนั่นเอง ซึ่งนางก็ได้เดินเข้ามาร้องไห้แล้วบอกกับผู้นำนิกายไปว่าร่างปลอมของข้านั้นถูกเฟิงหมิงฆ่าไปแล้วทั้งหมด ซึ่งมันทำให้ข้านั้นโกรธแค้นเขาเป็นอย่างมาก จึงอยากจะร่วมมือกันกับคุณชายซูเพื่อจัดการกับเฟิงหมิงให้ได้ ผู้นำนิกายที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่า ในเมื่อเจ้าต้องการที่จะแก้แค้นเด็กคนนั้นแล้วล่ะก็ข้าจะอนุญาตให้พวกเจ้าไปจัดการกับเฟิงหมิงก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นผู้อาวุโสเฟิงก็มากับข้าได้แล้ว เพื่อไปตามหาเศษชิ้นส่วนแผนที่อื่น ๆ ที่ยังเหลืออยู่ เมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตกลงกันอย่างรวดเร็ว จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่พระเอกซึ่งกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้รู้สึกเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังใกล้เข้ามา ซึ่งก็ได้มีกลุ่มคนที่กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ นั่นก็คือกลุ่มของพวกแม่นางจันนั่นเองที่กำลังไล่โจมตีพวกนางอยู่ และแม่นางจันก็ได้พูดว่านี่พวกแกอย่าคิดว่าจะหนีรอดกันไปได้เลย ผู้อาวุโสของนิกายกาโลหิตก็ได้บอกให้ลูกน้องนั้นเข้าไปถ่วงเวลาเอาไว้ เมื่อได้ยินอย่างนั้นพวกนางก็ได้เริ่มเปิดฉากโจมตีไปที่แม่นางจันอย่างรวดเร็ว แต่ว่าแม่นางจันนั้นก็ได้ใช้แส้ปัดการโจมตีของพวกนางกระเด็นกลับไป แล้วได้ระเบิดอย่างรุนแรงจนทำให้พวกนางนั้นต้องลงไปนอนกองกับพื้นอย่างง่ายดายส่วนพวกที่เหลือนั้นก็ได้วิ่งหนีกันอย่างทุลักทุเล เมื่อพระเอกได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าที่แท้นั่นก็คือแม่นางจันนั่นเอง แม่นางไปที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้ารู้จักกับนางอย่างนั้นเหรอ เมื่อพูดจบแม่นางไปก็ได้ทำท่างอนพระเอก แล้วในระหว่างนั้นเองตะลุงที่กำลังวิ่งหนีแม่นางจันอยู่นั้น ก็ได้ถูกแม่นางจันพุ่งเข้ามาใช้แส้โจมตีเข้าอย่างแรง จนทำให้ต้องลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถแต่ในระหว่างนั้นพวกพระเอกก็ได้กระโดดลงมาแล้วพูดว่าที่แท้ข้าก็นึกว่าใครนี่เจ้านี่เอง ในระหว่างนั้นแม่นางจันที่ได้เห็นพระเอกก็ได้คิดในใจว่านั่นมันเฟิงหมิงนี่นะทำไมเขาถึงได้มาอยู่ที่นี่กัน ในระหว่างนั้นแม่นางไปที่ได้เห็นแม่นางจันมองมาก็ได้ยิ้มให้เมื่อตะลุงได้เห็นพระเอกก็ได้ขอร้องให้พระเอกนั้นช่วยเหลือเขาเพื่อแลกกับแผนที่ที่เหลือที่มีอยู่เมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตะลุงคนนี้เขาถึงได้ยอมขอร้องคนอื่นง่ายๆขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นข้าจะต้องใช้พลังจิตของข้าเพื่อค้นหาความจริงซะแล้วเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้ปล่อยพลังจิตไปใส่ตะลุงก็ได้รู้ว่าในใจของตะลุงนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งก็คือหลังจากที่ช่วยเหลือแล้วตะลุงจะใช้อาวุธวิเศษจากการกับพระเอกเมื่อพระเอกได้รู้อย่างนั้นก็ได้บอกกับตะลุงไปว่านี่มันถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องจัดการกับเจ้าตะลุงที่ดีอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจกลัวแล้วได้หันไปขอความร่วมมือกับแม่นางจันเพื่อที่จะจัดการกับพระเอกแม่นางจันที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับตะลุงไปว่าข้าไม่คิดว่าการร่วมมือกับเจ้านั้นมันจะมีประโยชน์อะไรเลยพอพูดจบนางก็ได้ระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรงแล้วได้ตวัดแส้เพื่อสั่งแมลงจำนวนมากเข้าไปโจมตีตะลุงจนทำให้ร่างของตะลุงนั้นได้หายไปอย่างรวดเร็วทั้งสองที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแล้วพวกแมลงก็ได้เอาชิ้นส่วนแผนที่มาให้กับนางจากนั้นแม่นางจันก็ได้ลงมาแล้วบอกกับพระเอกว่าสวัสดีและนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้านั้นจะได้เจอกับเจ้าแต่ก่อนที่นางจะไปนั้นก็ได้เห็นแม่นางไปจับแขนพระเอกเอาไว้อย่างแน่นจนทำให้แม่นางจันได้คิดในใจว่าไอเราก็อุตส่าห์เป็นห่วงที่นายได้ไปกับสาวสวยคนนี้นี่เองในระหว่างนั้นแม่นางไปก็ได้หัวเราะออกมาแล้วพูดกับพระเอกว่าเจ้าอย่าคิดที่จะปิดบังอะไรข้าเลยซึ่งทำให้พระเอกนั้นคิดในใจว่านี่นางรู้หรือว่าข้าคิดอะไรอยู่หรือว่านางน่าจะมีความสามารถหลังจากการฝึกฝนในครั้งนั้นพระเอกก็ได้บอกแม่นางไปไปว่าจากนี้ข้าจะไม่ปิดบังอะไรเจ้าอีกแล้วแม่นางจันที่เห็นอย่างนั้นก็ได้รู้สึกหึงแล้วได้ปล่อยพลังออกมาแล้วสั่งให้พวกแมลงเข้าไปโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วแต่พระเอกก็ได้กระโดดหลบแล้วเข้ามาโปรยเสน่ห์ให้กับนางอย่างรวดเร็วแม่นางจันที่เห็นอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่าความรู้สึกที่ทำให้ใจของข้าตื่นเต้นนี่มันอะไรกันจากนั้นพระเอกก็ได้กระโดดหลบออกมาแล้วได้ปล่อยพลังออกไปโจมตีนางอย่างรวดเร็วจนทำให้แม่นางจันนั้นต้องเรียกดาบออกมาแล้วกระโดดเข้าไปโจมตีพระเอกแต่พระเอกก็ได้เรียกดาบออกมาแล้วสกัดการโจมตีของนางอย่างง่ายดายแล้วได้กระโดดเข้าไปโอบกอดแม่นางจันอย่างรวดเร็วเพราะหากถ้านางตกมาอาจจะได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอนแล้วพระเอกก็ได้ถามกับนางว่าใครทำอะไรให้เจ้าถึงได้โมโหขนาดนี้แม่นางจันก็ได้หันหน้าหนีแล้วบอกกับพระเอกไปว่าไม่มีใครทำอะไรข้าหรอกข้าก็แค่รู้สึกหงุดหงิดแค่นั้นเองในขณะเดียวกันนั่นเองแม่นางไปก็ได้เรียกพระเอกจนทำให้พระเอกหันมาบอกกับนางว่าถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเราก็ไปกันเถอะก่อนที่พวกพระเอกจะไปนั้นแม่นางจันก็ได้มอบแผนที่ให้กับพวกพระเอกอย่างง่ายๆเลยเพราะว่าความรักนั่นเองแล้วนางก็ได้หันหลังเดินจากพระเอกไปพร้อมกับพูดว่าไปซะเจ้าไม่ต้องมาสนใจผู้หญิงขี้เหร่อย่างข้าหรอกเมื่อพระเอกได้รับแผนที่ก็ได้ขอบคุณนางเป็นอย่างมากจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ศิษย์พี่ของพระเอกกับแม่นางซุยที่กำลังเดินอยู่ในป่าซึ่งนางก็ได้คิดแผนการบางอย่างที่จะทำให้ศิษย์พี่ของพระเอกนั้นตกหลุมรักนั่นก็คือแกล้งสะดุดล้มแล้วเข้าไปกอดศิษย์พี่ของพระเอกนั่นเองแต่ศิษย์พี่ของพระเอกกลับไม่แยแสแล้วได้ปล่อยให้นางล้มไปซะอย่างนั้นแล้วศิษย์พี่ก็ได้เข้ามาถามกับนางว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแม่นางซุยก็ได้ใช้โอกาสนี้กอดศิษย์พี่เอาไว้แล้วได้บอกว่าท่านซูข้าขอพักสักหน่อยได้หรือเปล่าเพราะข้ารู้ดีว่าท่านนั้นจริงจังกับภารกิจที่ได้รับมอบหมายเพราะอย่างนั้นข้าขอพักสักหน่อยจะได้หรือเปล่า ศิษย์พี่ที่ได้โดนอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางไปว่านี่เจ้าคิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอแม่นางซุยก็ได้บอกกับเขาไปว่าข้าก็แค่อยากอยู่ใกล้นายท่านซูแล้วกลายเป็นคู่รักที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายปีศาจศิษย์พี่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางไปว่านี่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมากันแต่ในระหว่างนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงได้หันไปดูก็ได้เห็นกับศิษย์พี่หญิงของพระเอกแล้วนางก็ได้บอกว่าดูสภาพเจ้าตอนนี้สิเหมือนกับคนป่วยเลยศิษย์พี่ของพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นจึงได้ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปหานางศิษย์พี่หญิงของพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้เรียกดาบออกมาแล้วปล่อยการโจมตีออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อศิษย์พี่ของพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ใช้พลังสกัดกั้นการโจมตีเอาไว้แม่นางซุยที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าพวกเราสองคนมาจัดการผู้หญิงคนนี้เลยดีกว่าศิษย์พี่ของพระเอกก็ได้พูดว่าตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือเฟิงหมิงนางนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยเพราะงั้นพวกเราควรจะรีบไปกันดีกว่าเมื่อพูดจบทั้งสองก็ได้รีบกระโดดหนีไปอย่างรวดเร็วศิษย์พี่หญิงที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รีบกระโดดตามไปอย่างรวดเร็วด้วยเหมือนกันจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ทั้งสองได้เดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งพวกพระเอกกับศิษย์พี่หญิงนั้นก็ได้กระโดดมาดักหน้าเอาไว้อย่างบังเอิญศิษย์พี่หญิงที่ได้เห็นพระเอกก็ได้พูดว่าเฟิงหมิงนี่เจ้าเป็นยังไงบ้างในขณะเดียวกันแม่นางซุยที่ได้เห็นพระเอกก็ได้ชี้ไปที่เขาแล้วบอกว่านายท่านซูนั่นเฟิงหมิงเนี่ยนาท่านช่วยจัดการเขาให้ข้าทีเมื่อพระเอกได้เห็นศิษย์พี่ก็ได้พูดว่าศิษย์พี่ซูท่านกลับมาเถอะข้ายังพอมีโอกาสช่วยท่านได้ถ้าหากท่านยังทำมากกว่านี้ข้าก็คงช่วยอะไรท่านไม่ได้แล้วศิษย์พี่ที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ระเบิดพลังออกมาพร้อมกับพูดว่าถ้าเจ้ามีพลังมากพอก็เข้ามาสู้กับข้าได้เลยพอพูดจบศิษย์พี่ก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วเรียกมังกรออกมาเพื่อเพิ่มพลังให้กับเขาจนสามารถทะลวงไปถึงขั้นสร้างรากฐานขั้นสูงสุดแล้วเจ้ามังกรก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดังจนทำให้พวกพระเอกต้องยกการ์ดขึ้นมาป้องกันอย่างรวดเร็วแล้วได้พูดว่าเนื่องจากศิษย์พี่ไม่ยอมรับฟังสิ่งที่ข้าพูดถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องใช้กำลังซะแล้วละพอพูดจบพระเอกก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้าอย่างรวดเร็วแล้วเรียกเจดีย์ของเขาออกมาแล้วได้ปล่อยไฟทั้งสองเข้าไปโจมตีศิษย์พี่อย่างรวดเร็วแต่เขาก็สามารถหลบได้อย่างง่ายดายและได้พูดว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นนะที่สามารถควบคุมไฟวิเศษทั้งสองได้แต่ว่ามันก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกพอพูดจบศิษย์พี่ก็ได้ใช้พลังเรียกมังกรออกมาเพื่อไปสกัดการโจมตีของพระเอกเอาไว้พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจแต่ในระหว่างนั้นเองแม่นางซุยก็ได้ก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกจากด้านหลังอย่างรวดเร็วแต่พระเอกก็สามารถใช้ไฟป้องกันการโจมตีของนางเอาไว้ได้แล้วได้ปล่อยไฟเข้าไปโจมตีนางอย่างรวดเร็วซึ่งแม่นางซุยนั้นก็ได้ตะโกนให้ศิษย์พี่ของพระเอกนั้นเข้ามาช่วยแต่ศิษย์พี่ก็ไม่ยอมเข้าไปช่วยแล้วเขาก็ได้ยืนดูอย่างสบายใจนั่นจึงทำให้พระเอกสามารถจัดการนางได้อย่างง่ายดายจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับศิษย์พี่ของเขาว่าข้ารู้ว่าศิษย์พี่นั้นเคยเป็นคนดีมาก่อนเพราะอย่างนั้นพวกเรามาคุยกันดีๆดีกว่าแต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงพูดดังขึ้นมาจนทำให้ทุกคนนั้นต้องหันไปมองศิษย์พี่ที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าพวกเขานั้นพบสมบัติโบราณที่หายากอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นข้าควรจะรีบไปที่นั่นดีกว่า ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้บอกกับเขาว่าจุดประสงค์ของศิษย์พี่นั้นคือสมบัติโบราณอย่างนั้นเหรอหรือว่าจะเป็นอาวุธที่มีจิตวิญญาณพิเศษที่หายากอย่างนั้นเหรอศิษย์พี่ก็ได้บอกกับพระเอกไปว่านิกายปีศาจของพวกข้านั้นต้องการพลังจากสนามรบโบราณแห่งนี้เพราะว่าข้าสามารถบอกเจ้าได้แค่นี้แหละเมื่อพูดจบศิษย์พี่ก็ได้หายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับบอกพระเอกไปอีกว่าเมื่อข้าได้รับพลังมาแล้วจะต้องกลับมาจัดการกับพวกเจ้าอย่างแน่นอนพวกนิกายอมตะทุกคนจงเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลยในระหว่างนั้นแม่นางไปก็ได้ถามกับพระเอกว่าเฟิงหมิงจากนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้คิดไปถึงเรื่องราวที่จักรพรรดิได้พูดก่อนหน้านี้เจ้าสามารถค้นหาสมบัติที่สนามรบโบราณได้ซึ่งมันจะทำให้เจ้าสามารถเพิ่มพลังการสร้างรากฐานของเจ้าให้ดียิ่งขึ้นจากนั้นพระเอกก็ได้พูดว่าเพื่อกำจัดนิกายปีศาจข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้มากกว่านี้ดังนั้นข้าจะต้องชิงสมบัติโบราณที่สามารถเพิ่มพลังให้กับข้าได้ในขณะเดียวกันนั่นเองแม่นางไปก็ได้เดินมาบอกกับพระเอกว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราควรจะไปรวมตัวกันกับนิกายของพวกเราซะก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางไปกำจัดพวกนิกายปีศาจกันก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ